นี่คือเวอร์ชั่นภาษาไทยของเนื้อหาที่คุณให้ไว้ จำนวนคำยังคงใกล้เคียงต้นฉบับและรักษาความหมายครบถ้วน สมัครรับชมตอนนี้เพื่อสนับสนุนช่องของเรา เพราะวันนี้เรานำรีวิวฉบับละเอียดมาฝากแฟนเทคทุกคนที่ติดตามการเปิดตัวมือถือใหม่ด้วยความตื่นเต้น และครั้งนี้เรามาโฟกัสที่ Samsung Galaxy A55 5G มือถือรุ่นที่หลายคนรอคอยในปี 2025 ที่มาพร้อมประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ดีไซน์ที่ปรับปรุงใหม่และฟีเจอร์ฉลาดที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการความคุ้มค่าโดยไม่ต้องก้าวเข้าสู่ระดับเรือธง ก่อนที่เราจะเริ่มสำรวจประสบการณ์เต็มรูปแบบ ขอแนะนำช่องของเราในภาษาไทยว่า ช่อง TrendTech6 อุปกรณ์รุ่นนี้ยังคงสานต่อจุดเด่นของซีรีส์ A ที่ผสมผสานพลังความสวยงามและความเสถียรสำหรับการใช้งานประจำวันได้อย่างลงตัว ซัมซุงมาพร้อมหน้าจอ AMOLED ที่สดใสคมชัดให้สีสันที่สวยงามการเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลและการมองกลางแจ้งที่ดีเยี่ยมเหมาะกับการดูวิดีโอเล่นเกมและใช้งานด้าน Productivity ดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้นด้วยวัสดุที่ทนทานและขอบที่ปรับให้จับถนัดมือโดยไม่เสียความสวยงาม ชิปประมวลผลที่เร็วขึ้นทำให้เครื่องรองรับการใช้งานหลายแอปพร้อมกันแอปโซเชียลและเกมที่ต้องใช้พลังได้ดีพร้อมยังคงประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ ระบบระบายความร้อนที่พัฒนาขึ้นช่วยลดความร้อนระหว่างการใช้งานยาวนาน ทำให้การใช้งานโดยรวมมีความเสถียรมากขึ้นสำหรับผู้ใช้หลากหลายกลุ่ม ระบบกล้องของ Galaxy A55 5G มีการอัปเกรดอย่างเห็นได้ชัดเหมาะสำหรับคนรักการถ่ายภาพที่ต้องการความคมชัดความนิ่งและสีสันที่เที่ยงตรงกล้องหลักเก็บรายละเอียดได้ดีทั้งกลางวันและในสภาพแสงน้อยด้วยอัลกอริทึมประมวลผลใหม่ กล้อง ultra wide ช่วยให้ถ่ายภาพวิวได้อย่างสร้างสรรค์ ส่วนกล้องมาโครให้การโฟกัสที่แม่นยำมากขึ้นสำหรับภาพระยะใกล้ การถ่ายวิดีโอก็พัฒนาขึ้นทั้งด้านความนิ่งและเสียงที่ชัดเจน เหมาะสำหรับการถ่ายคอนเทนต์ท่องเที่ยวและวล็อก ด้านแบตเตอรี่ Galaxy A55 5G ให้การใช้งานที่ยาวนานรองรับการใช้งานเต็มวันไม่ว่าจะเป็นการสตรีม นำทางคุยโทรศัพท์หรือถ่ายภาพเทคโนโลยีชาร์จเร็วช่วยให้เติมพลังได้ในเวลาสั้นๆ ลดความกังวลสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความคล่องตัว ซอฟต์แวร์ของ Samsung ยังช่วยจัดการพลังงานได้ดีขึ้นทำให้เครื่องทำงานลื่นไหลสวยงามและปรับแต่งได้ตามใจผู้ใช้เก่าและใหม่ที่ชื่นชอบประสบการณ์แบบ One UI โดยรวมแล้ว Samsung Galaxy A55 5G เป็นตัวเลือกที่ลงตัวสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนประสิทธิภาพดี แบตอึดกล้องพัฒนาใหม่และราคาไม่แรงเกินไปวัสดุที่ทนทานซอฟต์แวร์ลื่นไหลและการอัปเกรดที่คิดมาอย่างดีทำให้เป็นคู่แข่งสำคัญในตลาดระดับกลางของปี 2025 หากคุณกำลังมองหาการอัปเกรดมือถือเครื่องใหม่ รุ่นนี้คือทางเลือกที่คุ้มค่าหากชื่นชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามตอนท้ายเพื่อสนับสนุนช่อง TrendTech6 ของเราขอบคุณที่รับชมและอยู่กับชุมชนเทคของเราเสมอ